สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว แมจิคเวิลด์สายโรคร้ายกันเลยนะครับผม เริ่มกันเลย ใบแรกนะครับผม ครับมนตาขี้เถ้ามรณะเอลชินิอัส5ใบรวมเป็นบัดดี้ด้วยนะครับผม โอเค แล้วก็ใบต่อไป ร่างวัฒนาการของมันคือมนตาเทพจักรกล เคออสเอลชินิอัสนะครับ2ใบ ต่อไปเป็นไซส์0นะครับ ผู้ใช้โรคมรณะ วาริเซลรา ใบต่อไป นี่เลยต่อไปก็ต้องใบที่เขารู้กันอยู่นะคือ ผู้ใช้โรคมรณะรูเบรัส ใบต่อไป ไซส์0เหมือนกัน นี่ ผู้ใช้โรคมรณะโมโคโมโด โมโคโมโดโอ้โหโคมันโดชัดๆต่อไปก็เป็น เวท วงแหวนมหาเวทแห่ง เลเซอร์วัว ใบต่อไปก็เป็นนี่ ไปก็เป็นป้องกัน นาโค เรปซี คอนเทชั่นเจล3ใบ แล้วก็ The Hot Zone 3ใบ ต่อไปก็ใบต่อไปก็เป็น แล้วก็นี่ โรคระบาด Outbreak ใบต่อไปก็เป็น นี่มหาเวท Incubation Period 4ใบ แล้วก็มหาเวท GS Learning 4ใบ ต่อไปก็เป็น นี่มหาเวท Diagnose Nosin เหรออ่านในกล้องอ่ะโนซิน โนซิส4ใบ โนซิสอ่านจากกล้องนะครับผมอาจจะไม่ชัดก็ได้นะครับ มาต่อไปก็ ไมโครท็อกซิก3ใบ แล้วก็เป็นเวทที่เขาใช้กันอยู่นะครับผม นี่ มหาเวทคสุด โวแพนเดมิก 3ใบ ไป <coughs> มหาเวทลาเทน อินเฟคชั่น 2ใบ จะเป็นไอเทมนะครับ นี่ตำราเพื่อการศึกษาแห่งความตาย อัน อัตโต นิคายใช่ปะ ในกล้องอ่ะ ตำราเพื่อการศึกษาแห่งความตายอันโตนิคาย โอเค ในกล้องเหี้ย ยากชิบหาย โอเค ก็จบการรีวิวเด็กแมจิคเวิลด์สายโรคร้ายไปแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย